หัวใจ มันก็ต้องเป็นปั๊มให้พอดีประมาณนั้น ใช่ไหม
ครับสถานการณ์หนึ่งครับ ขั้นตอนแรกครับระลึกถึงความปลอดภัยเป็นขั้นตอนแรกครับเคลียร์สถานการณ์รอบข้าง
ครับ สถานการณ์ปลอดภัยครับไม่มีสายไฟ
ครับสิ่งแวดล้อมปลอดภัยครับ วิ่งเข้าหาผู้ป่วยครับ ครับใช้มือทั้งสองข้างนะครับตบที่ไหล่ทั้งสองข้างครับตบ
ในบุคคลทั่วไป
ครับต่อไปเป็นขั้นตอนการประเมินสำหรับเบสิกง่ายๆนะครับ อย่าไปใช้เรื่องยากๆครับ
3 4 5 6 7 8 9 10 ลากเส้นสมมุติมาครับ
ลากเส้นสมมติมาครับ
แล้วก็ลากจุดตัดจากกระดูกไหปลาร้าครับ
เรื่อยๆนะครับ สำหรับผู้ช่วยอีกคนหนึ่งนะครับ ถ้า
2 3 4 5 6 7
ลักษณ์บอก
มีบอกหมดนะครับตำแหน่ง
แต่ไม่ตรงกับตำแหน่งของภาพที่บอกไว้เท่านั้น
ตามภาพเลยครับมันง่ายๆ
บอก
ครับเพื่อให้เครื่องประเมินครับมีแต่ตัวผู้ป่วยครับ
มีสัญญาณไฟขึ้นทำให้เรากดช็อคได้ แต่ก่อนที่จะช็อคครับก็ต้องเคลียร์
ก่อนการ
tempo ให้เลยครับ ครับผม
ครับเหตุการณ์หลังจากนี้ก็
แล้วเครื่องมัน ไม่มีพักให้เลยใช่ไหมต้องปั๊มไปเรื่อยๆแล้ว
นั้นเลยครับ
เมื่อนำเครื่องมาปุ๊บนะครับ คือใช้ได้เลยครับ
สรุปว่าต้องถอดเสื้อผ้าออกไหม
ต้องถอดครับต้อง
หรืออะไรเงี้ยมันดึงได้ก็เอานี้เสียบ
คือตัวเนี้ยตัวซีลเนี่ยมันยังไงมันก็ต้องแปะที่ผิวหนังของเรา
รอแล้วเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นเครื่องสาธิตนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องจริงๆอ่ะเมื่อเครื่อง analyze แล้วเท่านั้นเองครับ
แล้วเครื่องแบบอื่นนะครับ การทำงานก็จะลักษณะเดียวกันไหม
ตัวระหว่างที่กำลังช็อคด้วยนะครับ ก็เรียบร้อยด้วยเลยครับ เพราะฉะนั้นผมกลัวว่าเวลา
พุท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  เงียบ
ครับ
ช่วยด้วยครับโทร1669ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับโทร1669คนหมดสติ AED มาด้วยครับ
ครับเดี๋ยวผมโทรให้ครับ
โอเคครับ
ครับต่อไปครับ ฟังเสียงการหายใจครับ ดูหน้าอกกับเพื่อ
ไม่หายใจ 5 6 7 8 9 20
การปั๊มเลยครับนับครับ
1 2 3 4 5
ตรงครับ
3 4 5 6 7 8 9
ทำการช็อคโดยการกดปุ่มสีส้ม
ช็อก
ช็อคเรียบร้อยแล้ว
ครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการนำส่งนะครับ ก็ไปทางอย่างนี้เลยก็นำ ครับเรียกขอความชัดเจนสัมผัสเหมือนเดิมครับ
ขออนุญาต เข้าแผนนะครับแต่ว่า ตรงนี้ที่เราได้ฝึกนะครับมันคงไม่ได้ตรงนี้ครับเพราะว่าตัวบอกเองเนี่ยอยู่ทั่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้แนะนำให้ทำแผน
ทีนี้มันมีปัญหาเรื่องเดียวเนี่ย ในกรณีที่เป็นผู้หญิงแล้วล้มเนี่ย บางครั้งเนี่ยถ้าเราไปช่วยเองเนี่ย ยิ่งจะไปถอดเสื้อเนี่ยสมมติ
ไม่มีครับ ที่จริงมันมีการเป่าครับ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นข้อที่2ข้อที่3อันตรายเกี่ยวกับระบบการหายใจครับ พวกถ้าเป็นอุบัติเหตุอะ ลำคอก็จะอาจจะมีการ